กระแสแปลกสำหรับนิวครับเมื่อวานนี้ก็วงบอกว่านิวคาสเซิลครับทำได้ดีที่สุดแล้วนะผมโดยการที่แพ้กับทีมอย่างบาร์เซโลนาด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ครับแต่ตัวที่เหลือเนี่ยอย่างทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับก็คนนี้ยกๆกันไปนะครับผมแต่ที่เหลือเนี่ยมาหมดเลยทั้งแมนซิตี้ครับไหนจะเป็นทางสูงคู่แฟรงก์เฟิร์ตครับก็ได้ยิ้มหมาสองตัวนะผมยกไปหนึ่งแล้วก็โดนไปหนึ่งครับแต่วันนี้ที่พี่เข้มมาจัดให้ครับก็จะเป็นบอลสี่คู่สี่ลีกนั่นเองใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมและใครมีความเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับผมและใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับพี่เข้มถ้าเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้พี่เข้มมาจัดให้ครับเราไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเองครับเป็นคู่ทางสตุ๊ตการ์ทครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางซังโปลีนั่นเองคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางสตุ๊ตการ์ทครับบุกไปชนะซังโปลีได้ครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ครับในปีที่แล้วนั่นเองนะครับผมแต่แน่นอนว่าฟอร์มของทางสตุ๊ตการ์ทครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาถามว่าโดดเด่นไหมและผมแข่งขันมาทั้งหมดห้าเกมครับชนะไปสองครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสองครับนัดจะเป็นทางการเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวคือการที่ชนะทางมุนเช่นกลัดบัคครับแต่ว่าเป็นการที่ชนะในบ้านตัวเองด้วยแต่กลับกันทีมเยือนแล้วถามว่าทีมอย่างทางซัมโปลีฟอร์มดีไหมนะผมตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาแข่งทุกรายการมาเนี่ยเขาก็ยังไม่แพ้ใครแม้แต่เกมเดียวครับโดยการที่เสมอไปสามเกมครับชนะสองเกมนัดล่าสุดครับชนะอาบวกมาได้ครับหรือเป็นการที่บุกไปชนะฮัมบูร์กครับโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าทีมอย่างทางซัมโปลีมีฟอร์มที่ดีกว่าเองครับแต่ถ้ามาเปรียบเทียบกับการที่ต้องมาเจอสตุ๊ตการ์ทในบ้านแล้วและกระแสวันนี้เทไปที่ทางสตุ๊ตการ์ทอย่างเต็มตัวแน่นอนครับว่าทีมอย่างสตุ๊ตการ์ทครับเล่นในบ้านจะชนะทีมอย่างมุนเช่นกลัดบัคได้นะครับผมแล้ววันนี้ต้องเจอซังโปลีผมมองว่ามาตรฐานมันดูมีความแตกต่างแน่นอนว่าซังโปลีอาจจะมองว่าในเรื่องของฟอร์มอาจจะโดดเด่นครับแต่วันนี้มาเจอทางสตุ๊ตการ์ทณวันนี้ผมมั่นใจว่าทีมซังโปลีก็ไม่น่าจะรับทางสตุ๊ตการ์ทไว้และวันนี้ครับกระแสอวยที่ทางทีมอย่างสตุ๊ตการ์ทเต็มตัวด้วยก็มั่นใจว่าวันนี้ทางสตุ๊ตการ์ทจะทำได้แน่นอนครับวันนี้ขอจิ้มที่ทางสตุ๊ตการ์ทได้เลยนะครับผมสำหรับตัวแรกส่วนคู่ที่สองครับเป็นบอลกันโชซีเรียอิตาลีครับเป็นคู่เลเช่ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมีทางกาญาลีครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางกาญาลีเปิดบ้านชนะเลเช่ไปได้ครับด้วยสกอร์ถึงสี่ต่อหนึ่งครับแต่เล่นในบ้านเลเช่เองเลเช่ก็เฉือนชนะกาญาลีไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งศูนย์เองแน่นอนว่าทางทีมอย่างทางเลเช่ครับเปิดฤดูกาลมายังไม่ชนะใครแม้แต่เกมเดียวครับเปิดฤดูกาลมาสามเกมครับเสมอไปหนึ่งเกมครับแพ้ไปสองเกมนัดแรกเป็นเสมอกับเจนัวครับนัดที่สองครับแพ้กับเอซีมิลานครับนัดที่สามก็แพ้กับทีมอย่างอาตาลันตาครับก็ต้องบอกว่าเจอทีมระดับเดียวกันเนี่ยก็ถือว่าก็ทำได้ดีครับแต่เวลาเจอทีมใหญ่ก็มักจะไปไม่รอดครับแต่กับการกับทีมเยือนแล้วถามว่าทีมอย่างทางกาญาลีเป็นทีมใหญ่ไหมก็ไม่ใช่ทีมใหญ่อะไรนะผมแต่การแข่งขันของเขามาทั้งหมดสามเกมเนี่ยชนะเสมอแพ้เลยนะผมนัดแรกเนี่ยก็เสมอกับทางฟิออเรนติน่าครับนัดที่สองครับบุกไปแพ้นาโปลีครับนัดที่สามก็ชนะทางปาม่าไปได้แต่ก็เกมที่เขาสร้างสรรค์ในเรื่องของผลงานมาได้เนี่ยก็ส่วนมากมักจะเป็นเกมในบ้านครับแล้วก็วันนี้ไปเยือนด้วยนะผมถามว่าในเรื่องของกระแสเปิดมาครับผมก็เป็นทีมอย่างทางเลเช่ครับเปิดมาเสมอตัวนะผมในเรื่องของฟอร์มเลเช่ก็แอบดูแย่เนาะแต่คู่นี้มันมีโอกาสที่มันจะจบการที่ผลเสมอสูงมากๆครับเพราะว่าในเรื่องของสองทีมเนี่ยในเรื่องของตัวรุกตัวจบสกอร์มันไม่ดีกันทั้งคู่ครับถามว่าเกมรับเลเช่ดีไหมถ้ามาเจอทีมในระดับเดียวกันเนี่ยเลเช่ก็มักจะทำได้ดีครับและกระแสสูงเปิดมาครับคู่นี้ครับขอเพียงแค่ไม่ถึงสองประตูเนี่ยนะผมทุกอย่างดูสดใสเลยนะผมว่ากระแสสูงอาจจะเปิดมาเบาไปหน่อยแล้วผมแต่ผมมั่นใจว่าคุณเนี่ยเต็มที่ก็จบมันแค่แบบเฉือนๆหนึ่งศูนย์ครับเผลอๆก็จบแบบเสมอศูนย์ศูนย์ด้วยถ้าให้เลือกไปแล้วเชียร์จริงวันนี้ผมก็บอกได้เลยว่าเรากดต่ำคู่เลเช่ไปยังไงก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับจิ้มไปที่ทางต่ำคู่เลเช่เลยนะครับ ส่วนคู่ที่สามครับที่พี่เข้มจัดให้ครับเป็นทางโอลิมปิกลียงครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกับเมียทางอองเช่ครับแน่นอนว่าวันนี้คู่นี้กระแสเปิดมาแรงมากครับทั้งที่ว่าลียงเปิดมาบังคับชนะสองประตูเลยแต่แน่นอนว่า เฮดทูเฮดครับลียงเนี่ยในสองฤดูกาลหลังที่เจอกับทางทีมของอองเช่มานะครับผมแข่งขันมาสี่เกมนะครับผมก็เป็นทางลียงชนะทั้งหมดเนาะมาดูในเรื่องของการแข่งขันของทางลียงทั้งหมดครับแข่งขันมาทั้งหมดสี่เกมก็ชนะได้ถึงสามเกมครับนัดแรกเนี่ยชนะทางลองครับเปิดบ้านชนะเมสสามศูนย์ครับชนะมาร์เซย์หนึ่งศูนย์ครับแล้วก็ไปเยือนแลนแพ้สามหนึ่งนั่นเองครับก็แพ้นัดล่าสุดนะครับผมแต่ถามว่าฟอร์มในบ้านดูมีความแข็งแกร่งไหมก็แข็งแกร่งมากๆครับกับการกับทีมเยือนแล้วนะผมทางอองเช่ครับเปิดฤดูกาลมาแพ้เป็นแค่เกมเดียวคือแพ้กับปารีสแซงต์แชร์แมงครับแต่เขาชนะทีมอย่างปารีสเอฟซีได้ครับเสมอทีมอย่างทางแลนนะครับผมแล้วบุกไปเยือนเสมอเมสด้วยนะผมก็เจอทีมที่มันไม่ได้ห่างชั้นอะไรกันสักเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องบอกว่าทีมอย่างทางอองเช่เองก็ถือว่ามาตรฐานไม่ได้แย่เลยนะผมแต่แน่นอนว่าทีมอย่างลียงครับเขามีความได้เปรียบความเป็นเจ้าบ้านอยู่แล้วแล้วการที่เขาเล่นในบ้านตัวเองแล้วมีฟอร์มที่มันแข็งแกร่งเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่าโยงในบ้านแข็งมากๆครับและเรื่องของชื่อชั้นนักเตะตัวนักเตะคุณภาพทีมลียงดูเหนือกว่าทุกๆทางอยู่แล้วนะครับผมแล้วลียงวันนี้เปิดมาบังคับชนะถึงสองประตูเลยกระแสอาจจะเปิดมาแรงไปหน่อยแต่ผมแต่ผมมั่นใจว่าลียงวันนี้ทำได้แน่นอนครับสองตรงนี้เห็นครับก็เลือกเชียร์ที่ทางลียงได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับที่พี่เข้มไปจัดให้ในค่ำคืนนี้ครับเป็นทางเรอัล เบติสครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางเรอัลโซซิดาดครับเป็นบอลลาลิกาสเปนนั่นเองคู่นี้ครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของ head to head เนี่ยมันชัดเจนมากๆใครเป็นเจ้าบ้านคือชนะไปในฤดูกาลที่แล้วครับเล่นในบ้านโซซิดาดครับโซซิดาดก็ชนะไปด้วยสกอร์สองศูนย์ครับเล่นในบ้านเบติสเบติสก็ชนะโซซิดาดไปได้ด้วยสกอร์สามศูนย์ครับแต่ฟอร์มของทางเบติสเองนะปัจจุบันนี้แข่งขันมาห้าเกมครับก็ชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับเสมอไปสามเกมครับและแพ้หนึ่งเกมครับโดยรวมก็ถือว่ามีฟอร์มที่ไม่ได้ดูโดดเด่นจ๋าถึงขนาดนั้นครับแต่กลับกันกับทางโซซิดาดแล้วนะผมก็ต้องบอกว่าย่ำแย่กว่าอย่างชัดเจนครับแข่งขันมาสี่เกมไม่ชนะใครเลยครับนัดแรกเนี่ยเสมอวาเลนเซียเสมอเอเวนยอนครับแพ้เรียลเบโดครับแพ้เรอัลมาดริดครับก็โดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าทีมแบบโซซิดาดครับมีฟอร์มที่แย่มากกว่ากันเยอะมากครับแต่ถ้าถามว่าเบติสเองในเรื่องของ head to head เนี่ยมันมีความบ่งบอกให้เลยว่าเบติสมีในเรื่องของเกม head to head ในบ้านที่ดีกว่าครับแล้ววันนี้ก็เป็นเจ้าบ้านด้วยแต่กระแสเปิดมาขอเพียงแค่จบหนึ่งประตูเนี่ยผมพูดได้เลยว่ากระแสแอบเปิดมาเบามากๆเลยครับกระแสแอบเปิดมาแปลกมากเกินไปถามว่าเบติสดูมีมาตรฐานที่ดีกว่าไหมดีกว่าโซซิดาดเยอะมากๆครับณปัจจุบันนี้เพราะว่าโซซิดาดเองก็ยังไม่ชนะใครครับแล้ววันนี้ต้องไปเจอทางเบติสในบ้านเนี่ยแต่กระแสเปิดมาเสมอตัวผมแอบมองว่ามันดูมีกลิ่นมากเกินไปหน่อยครับถ้าให้เลือกไปเลือกเชียร์จริงๆวันนี้ผมมองว่าทีมอย่างโซซิดาดเองมันมีในเรื่องของกระแสที่อวยที่ทางโซซิดาดมากกว่านะครับผมถึงจะเป็นทีมรองก็เถอะผมก็มั่นใจว่าวันนี้โซซิดาดเองก็น่าจะบุกไปไม่แพ้เราเห็นไปอย่างน้อยครับถึงเฮดเวสจะมองว่าทีมเบติสนะครับผมจะดีกว่านะครับผมแต่ผมมั่นใจว่าโซซิดาดตอนนี้จะทำได้ครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ทางโซซิดาดไว้ดีกว่านะครับเอาวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมดสี่คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับตัวแรกครับให้มองไปที่ทางสตุ๊ตการ์ตครับตัวที่สองครับให้มองไปที่ทางต่ำคู่เลเช่ครับตัวที่สามครับให้มองไปที่ทางโอลิมปิกลียงครับและตัวที่สี่ครับให้มองไปที่ทางโซซิดาดนั่นเองใครที่ชื่นชอบต้องผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมและใครมีความเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มพี่เข้มอย่าลืมนะผมทางเข้าดูนะช่องมาเข้ากลุ่มครอบครัวในแคมพี่เข้มได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ